เฉลยแล้ว อาคารที่ถล่มย่านจตุจักรระหว่างกำลังก่อสร้างคืออาคารอะไรของใครกันแน่ จากกรณีเกิดเหตุอาคารที่อยู่ระหว่างก่อสร้าง ใกล้สวนจตุจักรกรุงเทพถล่มลงมาหลังเกิดแรงสั่นสะเทือน จากแผ่นดินไหว ในประเทศเมียนมาเหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลให้คนงานประมาณ 50 รายที่อยู่ภายในอาคารต้องหนีเอาชีวิตรอดเบื้องต้น สามารถออกมาได้เพียง 7 รายขณะที่อีก 43 รายยังคงติดอยู่ภายใน เฉลยแล้ว อาคารที่ถล่มคือโครงการก่อสร้างสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน จากการตรวจสอบพบว่าอาคารที่ถล่มคือโครงการก่อสร้างสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน สตง. ซึ่งเป็นอาคารสูง 29 ชั้นใช้งบประมาณ 2,136 ล้านบาท โดยโครงการนี้ยังได้เข้าร่วมโครงการข้อตกลงคุณธรรม Integrity Pact เพื่อเป็นต้นแบบในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตอย่างไรก็ตามโครงสร้างอาคารสร้างถึงชั้นบนแล้ว แต่กลับพังถล่มลงมา ซึ่งคาดว่าจะต้องมีการตรวจสอบมาตรฐานการก่อสร้างอย่างเร่งด่วน ล่าสุดทางศูนย์นเรนทรสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ สบช ได้รับแจ้งเหตุและกำลังเร่งเข้าพื้นที่เพื่อปฏิบัติการค้นหาและช่วยเหลือผู้ติดค้างภายในอาคาร โดยมีเครือข่ายกู้ชีพจากหลายหน่วยงานเข้าร่วมปฏิบัติการ อย่างไรก็ตามขณะนี้พบปัญหาเกี่ยวกับสัญญาณการสื่อสารในพื้นที่ เนื่องจากผลกระทบจากแผ่นดินไหวทำให้ทางสบช ได้จัดเตรียมรถสื่อสารฉุกเฉินของศูนย์นเรนทรเข้าประจำการเพื่อใช้ในการสื่อสารและประสานงานเร่งด่วน